ค่ะกับสวัสดีงามๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจาก ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะค่ะคลิปนี้เฮามาไปฟังปู่นาคสาธยายธรรมให้ฟังค่ะ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องป้องปายค่ะ มาไปฟังปู่นาคกันเลยจ้า
สนิทคือสนิทปูเนาะ
อืมนั่นแหละ
ค่ะเดี๋ยวแอดถ่ายเป็นวิดีโอเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ บางเทื่อปู่อาจย้านเว้าผิดพลาดไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปตามในวิดีโอเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
อ่ะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อ่าของปู่นาคและก็ชาวโลกทุกๆท่าน ที่คอยเป็นกำลังใจและติดตามปู่นาคอยู่ นะเว่าไทยบ่ค่อยถนัดดอกเด้อลูกเด้อ พอเป็นคนอีสาน นะ พอเป็นคนอีสานปกติแล้วจะไม่ค่อยชอบพูดประวัติให้ใครฟัง นะแต่ว่าพี่น้องป้องไปเรียกร้องกันมากเสียเหลือเกินว่าปู่นาค ทำประวัติ ลง YouTube หน่อย เอาตอนไหนเอาตอนที่จากปู่นาคมาอยู่ใหม่ๆ นะปู่เขาจะเฮ็ดเป็น อี พี เด้อ เพราะว่ามันอาจยาวบ่ได้ลูกนะปู่อาจจะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามอย่างก็แล้วแต่เดี๋ยวสิให้ อ่าหนุ่มเกษมชัยใจเกินร้อยเป็นผู้ไปตัดไปต่อให้เนาะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหาผู้รับชมอยู่ทั้งช่องต่างๆก็ได้นะ อ่ะตั้งใจฟังนะ ก่อนที่สิมาเป็นปู่นาค ชีวิตของปู่นาคนี่คือนายเทพชัยยาประพฤติธรรม ครับซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงเป็นหัวหน้าวงดนตรีชัยยามิวสิก ครับอยู่ที่อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีตอนนั้น ใส่ชื่อบันทึกแผ่นเสียงว่าชัยยาชัยวุฒิ นะเป็นเจ้าของวงดนตรีชื่อว่า ชัยยามิวสิก แต่ว่าปู่เป็นคนที่มักสวดมนต์ไหว้พระประพฤติปฏิบัติธรรม ถ้าวันพระปู่จะ ไม่ฉันเนื้อจะฉันเจ นะ เป็นมาจังซี่ตลอด อ่า ปู่ได้รับธรรม มาตั้งแต่ตอนเป็นเณร ตลอดถึง ได้ไปบวช เป็นพระ นะ กับประพฤติปฏิบัติแนวทางของ อาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโดยตลอด ก็ได้เข้าไปรับราชการทหารนะ ทหารอากาศสังกัดกองบินยี่สิบสามจังหวัดอุดรธานีเป็นเวลาอยู่สองปี นอกจากนั้นก็ออกมามีครอบมีครัว ได้มาเป็นอาจารย์นักดนตรีได้มาเป็นนักร้องได้มาเป็นหมอลำได้เป็นพระเอกหมอลำ นะอันนี้ปู่สิขอพันไปบ่ขอหา มาเอาตอนไหนตอนที่ปู่นาคลงมาอยู่น้ำปู อ่ามื้อนั้นมันเป็นวันพระเป็นวันพระใหญ่ ซึ่งปู่กับฉันเจเนาะ อ่าเป็นวันพระใหญ่แล้วก็นั่งสวดมนต์ไหว้พระภาวนาของปู่อยู่ ในขณะที่ปู่นั่งสวดมนต์ภาวนาไหว้พระอยู่หัน ปู่ก็เป็นคนชอบนั่งสมาธิ นะพอปู่นั่งสมาธิไปแล้ว อ่าอยู่ในสมาธิของปู่นั่นนะคือปู่หลับคาหัน อ่า เพราะว่าปู่หลับคาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็เลยเกิดนิมิตเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาว่า ในระหว่างที่ปู่หลับอยู่ในสมาธิเนี่ย หรือว่านี่จิตปู่ได้ออกไปเที่ยว บังเอิญว่าปู่นาคไปเห็นปู่นาค คำว่าปู่นาคณสถานที่ตรงนี้คือปู่เห็นนั่นเป็นงูบักใหญ่เด้อ ปู่หันปู่เห็นนั่นเป็นงูบักใหญ่ นะงูโตบักใหญ่ มากึ่งตาใส่ปู อ่าพอมากึ่งตาใส่ปูเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของนายเทพชัยยาเพิ่นเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เปลี่ยนไปเป็นจังได คือปูสิมักปวดหัว มักไม่สบาย มักชอบพูดที่ไม่ใช่ภาษาคน เป็นภาษาคันว่าสมมติว่าเป็นภาษาเทพภาษาธรรมเนาะ ปูเอาไปแต่ว่าปูยังมีสติดีลูก ปูยังมีสติอยู่ นะปูยังมีสติ ปูก็ได้เอามืองุ้มปากกูไว้เอ๊ะกูพูดอะไรออกไปกูยังออกไป นะซึ่งตอนนั้นก็มีหลานน้อยอยู่ผู้หนึ่งนะชื่อว่าน้องเจ้าเป็นคนที่คอยพูดกันเด็กน้อยๆเนาะบอกกันรู้เรื่องบอกภาษานี่แหละแต่ว่าลูกกันเนี่ยสีว่ามันว่าบักซักกี้โดย <laughs> อ่า ก็เลยถามมันว่าอ่าชื่อว่าซักกี้โดยนี่มันหมายความว่าจังไหน ซักกี้โดยนี่เพิ่นว่ามันว่าลูกเทวดานะ อ่าเป็นลูกเทวดา อ่าปู่ก็เลย นับตั้งแต่เมื่อนั้นมาเป็นต้นมาปู่บ่ยอมรับเด้ ปู่ไม่เคยยอมรับเพราะว่าปู่นับถือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เดียวเท่านั้น นับจากเมื่อนั้นมาเป็นต้นมาปู่เป็นบ้าไป เป็นบ้าแบบไหน นอนอยู่น้ำเมื่อคืนนี่ก็ละเมอไปทั่วทิพย์ทั่วแดนออกจากเงื่อนจากซ่านเลือไปคืองู นะปูไปนอนอยู่น้ำปลาซ่าไปนอนอยู่น้ำร่องน้ำบ่แม่นปูไปผู้เดียวเด้ปูเห็นงูตัวบักไงพาปูไป นะลอยขามน้ำบึงคำสี อ่าลอยขามน้ำบึงคำสีแล้วบัดนี้ก็ไปนอนอยู่ใต้เงาไผ่ ไปไต่อยู่น้ำร่องมันเป็นสารพัดอย่างที่ผู้จะไปจนปูปวดหัวตัวดำคล้ำเครียด นะเฮ็ดจังไหนไปหาหมอหมอก็บ่เซาไปหาหมอทั่วเมืองอุดรธานีหมอเอกอุดรจะผ่าตัด นะที่ศีรษะว่ามันเป็นหยังคือปวดแต่ปู่ก็ไปเจาะสันหลังมาแล้วเฮ็ดหยังบ่แล้วเบิดทุกอย่างซุแนวที่จะรักษาแล้ว นะ รู้แต่ว่าปู่ยังฝืน จนแม้กระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นแม่ยิ่ง นะเพิ่นฉันเจเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยปู่นาคมาอยู่ด้วยเนี่ย กับพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมเพราะว่าปู่นับถือพระแม่โพธิสัตว์กวนอิม นะว่าจะเอายังไงเนี่ยถ้าไม่ทำก็จะป่วยไม่สบายนะ ก็แม่นี่หลีก็เลยตัดสินใจว่า หลับซะมื้อนั้นก็เลยตัดสินใจกลับมาเฮือน มาสวดมนต์ไหว้พระและแต่งขันห้าขึ้นรับ มันเหมือนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นภายในชีวิตของปู่นาค ปู่นาคเคยปวดหัว ก็เศร้าปวดโดยกระทันหัน เศร้าปวดเบิดสู่อย่างสู่แนว อ่าแต่ว่าก็ยังคงร้องรำทำเพลงอยู่เด้ อ่าตอนนั้นเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆยังรับงานแสดงยังรับงานร้องเพลงอยู่แต่มันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นว่า ก่อนที่ปู่จะขึ้นเวทีทุกครั้ง ปู่จะต้องปวดขา เพื่อเหมือนท่านไม่ปู่ขึ้นไปบนเวที ปู่จะต้องปวดขาอยู่สั้นตลอด ฝืนขึ้นไปร้องเพลงให้เขาเจ้า จนครั้งสุดท้าย ล่มกลางเวที อ่าอยู่ที่อำเภอไชยวาน ล่มกลางเวที ปวดหัวเจ็บท้องหลาย ทำการแสดงไม่ได้ อ่ากล้าก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาร้องเขาล่ำไปแต่ว่าปู่ทำไม่ได้ พอลงจากเวทีมาแล้ว มันเศร้า แต่สิขึ้นเวทีเป็น ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยคือแม่นกูนี่บ่รับเอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นมาอยู่นำแล้วเนี่ยรับเอาเพิ่นแล้วแต่ว่ากูบ่ปฏิบัติแนวทางให้เพิ่นบอกจังได ก็เลยนั่งสมาธินะก็เลยนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิแล้วก็เลยถาม เพิ่นก็เลยว่ากูสิให้มึงเศร้า ระหว่าง คนมากราบมึงกับมึงไปกราบคนมึงสิเอาอันไหน ปู่นาคก็เลยว่าห้วยพ่อเอ้ยลูกก็ร้องรำทำเพลงมานี่ตั้งแต่มือเกิดพุ่นนี้จนฮอดเดี๋ยวนี้นี่ก็บ่เห็นว่ามันมีอีหยังดีขึ้น ก็ดีดังอยู่ดอกดังได้ชั่วว่างกลางเข้าคือจังงูแลบลิ้น นะแต่ว่ามันบ่คงทนนั่นละ กูอยากให้มึงสวงมึงเศร้าให้มึงมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาดีๆมึงสิเฮ็ดให้กูได้บ่ ปู่นาคก็เลยว่าตัดสินใจอยู่โดนเติบได้เป็นเดือนดูเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ อ่าตัดสินใจเพราะว่ายังไปร้องไปรำแต่ก็เป็นที่เขาอยู่ตลอดนะ สุดท้ายแล้วมีแต่เรื่องแต่ราว นะมีแต่เรื่องแต่ราวเรื่องว่ามันจะน่าเกิดขึ้นก็น่าเกิดขึ้น นะคือปูไปร้องไปล่ำนี่แหละ นะเกิดการตีกัน อ่าไทบ้านลุ่มตีปูผู้เดียวก็ย้อนว่าผิดใจบ่รู้สาเหตุอีหยังคือกัน นะจนปูได้เข้าโรงพยาบาลพุ่นละนะ อ่าก็เลยมาตัดสินใจว่าคันกูเป็นจังซี่สิกินเหล้าเมายาเป็นจังซี่ตลอดสิมาร้องมาลำเป็นจังซี่ตลอดก็ยังสิเป็นคือเก่าอยู่ ตัดสินใจมื้อนั้นวันพระก็เลยแต่งขันห้า ขันแปดขึ้นกราบพ่อเพิ่นอยู่เทิงหิ้งพระก็เลยว่า ปู่นาคเอ้ย คันสิมาอยู่นำผู้ขาอีหลี คันสิให้ลูกเศร้าร้องสลามอีหลีแล้ว ขอให้ลูกให้เต้าเนี่ย ห่างมีดีได้เด้ บ่ให้ตกยากฟากหญ้าเด้ บ่ให้เฮ็ดหยังเด้ อ่า คันเฮ็ดได้อีหลีแล้วผู้ขาสิยอมรับและประพฤติปฏิบัติธรรมให้เบิดสู่อย่างสู่แนว ก็เลยวางสิก็ฟังมาซะก่อนนี่บัดเนี่ยสุดท้ายแล้วคนนับมือลังขึ้นเฮือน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  นะเขาเจ้ามาดูดวง มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ปรากฏว่า ปู่นาคไม่เคยรู้ก็ได้สิ่งที่รับรู้ ของเขาเสียเขาหายอยู่ใส่ปู่กับพาไปซอกเห็น นะคนก็เลยเต็มเฮือนเต็มสั้น <coughs> ประพฤติปฏิบัติธรรมเลยตัดสินใจแล้วว่าเอ้าถ้ามันเป็นอย่างซี่แล้ว ปักธูปกลางแจ้งสิบหกดอก บอกอาณาจักรต่างๆบอกจักรวาลว่าสาธุเด้อผู้ข้านายเทพชัยยาประพฤติธรรมนับจากวันนี้เป็นต้นไป สิขอประพฤติปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมศีลหาขอบ่ให้ลดแหกบาทสิบ่กินเหล้าสิบ่เมาเบียร์ของมึนเมาสิ่งผิดกฎหมายต่างๆแต่ถ้าลูกเฮ็ดได้แล้วให้หุ่งเฮืองเหลื่อมแต่ถ้าลูกทำบ่ได้แล้วขอให้เราที่ลูกกินลงไปให้เป็นยาพิษ เบียร์กินลงไปก็ขอให้เป็นน้ำพิษสิ่งเสพติดต่างๆที่มันบ่ดีที่ลูกเฮ็ดทำไปขอให้เป็นยาพิษขอให้เป็นสิ่งพิษมาทำลายชีวิตผู้ขาภายในบรรดุ ปักธูปให้กลางแจ้งปั๊บ นับจากวันนั้นชีวิตของปู่นาคเปลี่ยนไป หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมมีคนมากราบมีคนมาไหว้ มีคนมากราบมีคนไหว้ปู่ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเฮาสิประพฤติปฏิบัติธรรมนี้แล้วจงหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเพิ่นก็เลยลงมาบอกว่าให้เจ้าเดินทางไปทางทิศตะวันออกจะไปทางจังหวัดสกลนครเด้อ เจ้าสิได้พ้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้า ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เจ้าตั้งแต่ชาติที่แล้ว ปู่ก็นั่งฟังมาเรื่อยๆเด้ปู่ก็นั่งเมืองในว่าสิเห็นจังได๋เฮาก็บ่มีช่องทางว่าสิไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะปู่ก็นั่งประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ลูกศิษย์ลูกหากะ เต็มเฮือนเต็มซ่านก็เริ่มมาเรื่อยๆก็เริ่มมาเรื่อยๆนะ จนมื้อนึง พระน้องฮักนี่แหละเพิ่นพากันธุดงค์มาทางไหนบุนะกับพระอาจารย์หลายท่านห้ารูปด้วยกัน มาอยู่วัด ป่าบ้านโคกกลางนี่แหละนะอำเภอศรีธาตุนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นก็มีห่วมเขยกันมีแม่ป่าว่า อ่าปู่นาคเอ้ยบ่มาเบิงบ่ ข้าเจ้าพระธุดงค์มาเดินทางสิมาสร้างวัดสร้างว่ากับฤาษีอยู่เนี่ยข้าเจ้าคือเป็นตาศักดิ์สิทธิ์แท้ ซึ่งปู่นาคปกติแล้วบ่ได้ไปหาผู้ใดง่ายๆ คาดมันสิเป็นสายบุญจองกันเนาะกับพระอาจารย์ดาวขันติธรรมโมเนี่ย นะคาดสิเป็นน้องกันสิเป็นอ้ายกัน ก็เลยตัดสินใจ ไปหาเพิ่นก็ได้ไปร่วมกันสร้าง วัดป่าโนนกลางแสงธรรมมา มื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยว่า ปะ สิพาไปหาผู้สองสอดข้าเจ้าเอิ้นผู้สองสอดแบบเมืองลาวเนาะ เอิ้นผู้สองสอดว่าซั่นว่า ก็เลยว่าโอ้ผู้สองสอดไปอยู่ทางไหนเนาะก็เลยพาไปข้าเจ้าเลยพาไปหาแต่ว่าบังเอิญในการไปหาของผู้ครั้งนั้นเหมือนข้าเจ้าบ่อยากให้ปู่ไปผู้ที่พาพระอาจารย์หนึ่งไปเนาะปู่จะเรียกว่าพระอาจารย์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่พระอาจารย์ดาวนะแต่จะมีพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่เพิ่นหมายมั่นปั้นมือที่จะให้เป็นเกจิชื่อดัง ของเมืองไทย ปู่ก็ขี่รถน้ำก็จะข้าเจ้าพาวกหน้าวกหลังแต่ว่าก็เป็นบุญของปู่เด้น้ำก้นเขาอยู่ตลอดเอาจนสุดท้ายแล้วข้าเจ้าก็เลยตัดสินใจเข้าไปบ้านบ้านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ล่ะ นะไปปู่ก็บ่ได้ขึ้นไปดอกข้าเจ้าก็ไปทำพิธีกันจะถึงเฮือน ปู่ก็นั่งเล่นอยู่ตารางเพราะว่าเขาบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนำพระเจ้าเนาะ จนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ทั้งเฮือนเอิ้นลงมาว่า ใครที่อยู่ข้างล่างน่ะขึ้นมาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วทำไมไม่ขึ้นมากราบมาไหว้เอาล่ะ มารับเอาดวงศีลดวงธรรมที่มาแล้วน่ะจะอยู่ทำไม เพิ่นก็เลยเอิ้นปู่ขึ้นไป พอเอิ้นปู่ขึ้นไปแล้วปุ๊บแนวปู่ก็เรียนศีลเรียนธรรมปตกรแล้วเนาะ ปู่ก็ไปจับคันเขามันก็ไปล้วนเนาะโตโตเตเตโลดนับตั้งแต่นั้นเพิ่นก็เลยว่า ให้มาเรียนศีลเรียนธรรมในเพิ่นเด้อ วันเข้าพรรษาปีนั้นทั้งปีทุกวันพฤหัสบดีปู่จะต้องนั่งรถขี่รถขับรถเจ้าของจากอำเภอศรีธาตุไปจังหวัดสกลนครทุกวันพฤหัสบดี นะอ่าพอไปเรียนศีลเรียนธรรมแล้วเรียบร้อย นั่นล่ะ ปู่ก็จังค่อยได้เริ่มรู้นะรู้โมรู้คุณบิดามารดามาเต็มที่ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ขอจบ อี พี นี้ไว้ก่อนเด้อหากพี่น้องมักติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามปู่นาค อี พี สองต่อไปอ่าขอกราบบุญขอบคุณอ่าขอกราบขอบคุณพี่น้องปองป่ายสุบุสุคนครับสาธุ